ก็เกลือป่น พอเราได้เนื้อตาลมาแล้วใยตาลค่ะ ก็ต้องมาทำแบบนี้ก่อนที่จะเอาไปกรองให้แห้งให้สะเด็ดน้ำแล้วก็ ค่อยเอามาทำขนมไม่งั้นถ้าเราซื้อมาถึงแล้วก็เอามากรองเลยโดยไม่ผ่านกระบวนการนี้เนื้อตาลเขาจะเปรี้ยว เพราะว่าตัวสินค้ากว่าจะมาถึงเราเนี่ยคือเขาก็จะผ่านมาหลายวันเขาก็จะเกิดความเปรี้ยว การทำอย่างนี้ช่วยให้เนื้อตาลเนี่ยไม่เปรี้ยวลดเปรี้ยวได้ค่ะ คือแทบจะคือไม่มีรสเปรี้ยวเหลืออยู่เลยแล้วเราก็คน ส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยให้เกลือละลายให้เข้ากันแล้วก็นำไปกรองค่ะ กรองให้สะเด็ดน้ำก่อนให้แห้งเลย ถามว่ากรองนานไหมก็ กรองจนกว่าเขาจะสะเด็ดน้ำแห้งค่ะ แล้วก็ค่อยแบ่งมาทำขนมตรงนี้ก็ ทำขนมได้3ครั้งค่ะ เพราะว่า ต้องดูก่อนว่า ตาลบางเที่ยวเนี่ยมาก็ใยตาลน้อยน้ำมากบางเที่ยวก็ ใยตาลมากน้ำน้อย ก็ต้องดูปริมาณการกรองแล้วว่าเขาจะเหลืออยู่ที่เท่าไหร่ แต่แล้วเราก็นำไปกรองค่ะ เราจะกรองใส่ผ้าขาวบางแบบนี้แล้วก็รวบไว้ น้ำเขาจะซึมออกมาแบบนี้เรื่อยๆค่ะไม่ต้องไปคั้นเขานะคะปล่อยให้น้ำเขาไหลออกมาแบบนี้เรื่อยๆ ค่ะเนี่ยน้ำจะออกมาลักษณะแบบนี้ค่ะ แล้วก็เราก็จะตั้งเขาไว้แบบนี้ได้ ตั้งไว้แบบนี้ค่ะแล้วก็หาอะไรหนักๆทับก็ได้ เขาจะได้ไหลออกเร็วขึ้น